ขอเชิญพุทธศาสนิกชน และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมงานบุญใหญ่ พิธีปิดทองฝังลูกนิมิต ผูกพัทธสีมา ณ วัดสันติวนาราม อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี วันที่ 5 กุมภาพันธ์ ประกอบพิธีขานนาค วันที่ 6 กุมภาพันธ์ พิธีอุปสมบทหมู่ การอุปสมบทในครั้งนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย สอบถามรายละเอียดการอุปสมบทได้ที่ คุณพุทธชาติ โทร 099-516-4995 วันที่ 7 กุมภาพันธ์ เวลา 10 นาฬิกา เปิดงานพิธีปิดทองฝังลูกนิมิต เวลา 16 นาฬิกา ประกอบพิธีตัดหวายลูกนิมิต พิธีปิดทองฝังลูกนิมิต จัดขึ้นเป็นระยะเวลา 1 เดือนเต็ม ตั้งแต่วันที่ 7 กุมภาพันธ์ ถึง 7 มีนาคม 2569 ตลอดทั้งเดือนมีกิจกรรมร่วมสร้างกุศล อาทิ บูชาพระบรมสารีริกธาตุ ตักบาตรพระสงฆ์ 108 รูป ไถ่ชีวิตโคกระบือ เจริญจิตภาวนา และฟังพระธรรมเทศนา ผู้ที่มีจิตศรัทธาประสงค์เป็นเจ้าภาพโรงทาน ติดต่อป้าศรี โทร 063-785-8892 วันศุกร์ที่ 6 มีนาคม เวลา 19 นาฬิกา พระสงฆ์ 108 รูป เจริญพระพุทธมนต์ เนื่องในงานมุทิตาสักการะ ฉลองอายุวัฒนมงคล หลวงปู่บุญส่ง ฐิตสาโร ครบรอบ 89 ปี 59 พรรษา ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ผู้ร่วมสร้างกุศลในครั้งนี้ ธรรมะสวัสดีครับ